นาโอมีตอบเขาว่าอย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลยขอเรียกฉันว่ามาราเถอะเพราะว่าองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงทำให้ชีวิตของฉันขมขื่นยิ่งนักเมื่อฉันมาจากเมืองนี้ฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์พระยาเวห์ทรงพาฉันกลับมาที่นี่ตัวเปล่าจะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมล่ะในเมื่อพระยาเวห์ทรงทำให้ฉันทุกข์ใจและผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ต้องให้ฉันประสบเหตุร้ายเช่นนี้ พี่น้องหลายครั้งเมื่อเราเจอเหตุร้ายนะคะเรามักจะโทษพระเจ้าว่าพระเจ้าลงโทษฉันพระเจ้าไม่ปกป้องฉันพระเจ้าไม่ดีต่อฉันนะคะแต่แท้จริงแล้วการที่ นาโอมีได้เจอกับความทุกข์ยากเพราะว่าสิ่งแรกนางตัดสินใจเองเมื่อเกิดการกันดารอาหารขึ้นที่อิสราเอลนะคะนาโอมีและครอบครัวนะคะสามีของนางก็ตัดสินใจที่จะไปอยู่ที่โมอับซึ่งเป็นเมืองที่พระเจ้าบอกว่าไม่ให้คบค้าสมาคมด้วยแล้วก็ได้ลูกสะใภ้สองคนที่นั่นนะคะตอนที่ไปนั้นมีนางไปแล้วก็มีสามีมีลูกชายสองคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ครบบริบูรณ์นะคะแต่เมื่ออยู่ไปนางอยู่ที่นั่นสิบปีสูญเสียหมดทุกอย่างเหลือแค่ลูกสะใภ้สองคนซึ่ง ตามธรรมเนียมชาวยิวแล้วเนี่ยถ้าไม่มีผู้ชายในครอบครัวผู้หญิงก็คือจบเลยนะคะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะไม่สามารถทำอะไรได้ ความช่วยเหลือทุกอย่างคือมาจากทางผู้ชายทั้งสิ้นคนอิสราเอลคนยิวค่อนข้างที่จะให้เกียรติผู้ชายนะคะที่ถ้าครอบครัวไหนมีผู้ชายครอบครัวนั้นก็เจริญนะคะแต่ถ้าครอบครัวไหนที่ไม่มีผู้ชายแล้วก็คือมันก็หมดหนทางเป็นความสิ้นหวังนะคะเพราะฉะนั้นนางก็ตัดสินใจที่จะกลับมาที่บ้านเกิดของนางนะคะหลังจากนั้นสิบปีเมื่อนางต้องเสียทุกสิ่งไปแต่มาด้วยหัวใจที่ขมขื่นมากนะคะกลับมาหาพระเจ้าแต่ด้วยหัวใจที่ขมขื่นแล้วก็ผิดหวังแล้วก็โทษว่าพระเจ้าทำร้ายนะคะพระเจ้า เป็นเหตุที่ทำให้นางต้องประสบความทุกข์ยากเช่นนี้ซึ่งแท้จริงแล้วนะคะมันเป็นการตัดสินใจของนางเองซึ่งเป็นการรับผลในสิ่งที่ตัดสินใจโดยที่พระเจ้าไม่ได้นำนะคะเพราะว่ามีครอบครัวของนางที่ออกจากอิสราเอลเพราะว่ากันดารอาหารแต่ในขณะที่หลายคนเขาก็ยังอยู่ได้นะคะเพราะนั้นหลายครั้งเราเป็นผู้ที่เลือกเดินทำ ทำตามวิธีการของเราเองวิธีทางของเราเองแล้วพอมันไม่เกิดผลเราอย่าโทษพระเจ้านะคะแต่ให้เรามองดูว่าเราได้เชื่อฟังพระเจ้าหรือเปล่าในสิ่งนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราทำตามที่เราต้องการแน่นอนว่า มันมีผลตามมาที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวผลนั้นแล้วสิ่งนั้นไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้านะคะแต่ถ้าพระเจ้านำเราไปแล้วมันไม่เกิดผลพระเจ้าจะรับผิดชอบนะคะแต่นี่คือเป็นการตัดสินใจของครอบครัวนี้เองที่จะจากไปนะคะแล้วก็นางก็จะต้องรับผลเองแต่ถึงกระนั้นพระเจ้าก็ยังมีพระคุณให้กับนางนี่คือความรักของพระเจ้าพี่น้องถึงแม้ว่าเราทำผิดพลาดเราตัดสินใจเองผิดพลาดแต่พระเจ้าก็ยังช่วยกู้เราเมื่อเรานั้นหันกลับมาหาพระเจ้าถึงแม้ว่าการกลับมาของเราเนี่ย เรามาด้วยความขมขื่นใจ แต่เราไม่มีทางออกแล้วไง เรารู้แล้วว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นทางเดียวที่จะช่วยเราได้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะไปวิ่งหาพระอื่น เพราะว่าพระเจ้าไม่ตอบเรา แต่เมื่อเราไปหาพระอื่นแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ดี แถมหมดมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนเขาก็กลับแล้วก็หันกลับมาหาพระเจ้า ไปไหนไม่รอดกลับมาหาพระเจ้าดีกว่านะ แต่พระเจ้าไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากลับใจพระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัย และพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยกู้เรานะคะ นาโอมีไม่รู้เลยว่า พระเจ้าได้เตรียมการช่วยกู้ให้กับนาง ผ่านผู้หญิงลูกสะใภ้ที่ชื่อรูธนะคะ ซึ่งรักนางมาก ยอมตายเพื่อนางนะคะ ยอมทุกสิ่งเพื่อที่จะอยู่กับนางนะคะ นี่คือพระคุณของพระเจ้า เพราะว่ามนุษย์ธรรมดาคิดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่มีใครหรอกที่จะยอมยากจนเพื่อเรากัดก้อนเกลือกินเพื่อเรา พี่น้องหลายครั้งเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยรักกันมากยอมกัดก้อนเกลือกินพี่น้อง แต่เมื่อถึงความลำบากจริงๆอ่ะทะเลาะกันบ้านแตกทุกทีนะคะ มันไม่มีแทบจะไม่มีเลยที่ใครจะมายอมลำบากเพื่อเรานะคะ โดยเฉพาะเมื่อเราลำบากกันทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมนะคะ ให้มีคนที่รักนางมาก แล้วในที่สุดแล้วนะคะ พระเจ้าก็ช่วยกู้ผ่านทางนางรูธ นางรูธได้แต่งงานกับโบอาส แล้วก็ช่วยกู้ครอบครัว แล้วนางมอบลูกชายคนแรกให้กับนาโอมีนะคะ ทำให้นาโอมีได้ฟื้นขึ้นมา แล้วกลับมีความชื่นชมยินดีนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะผิดพลาดอย่างไรก็ตามพี่น้อง ให้เรากลับมาหาพระเจ้า แล้วพระเจ้าพร้อมที่จะยกโทษให้กับเรา พระเจ้าพร้อมที่จะฟื้นฟูชีวิตของเราให้กลับมาดีตามพระสัญญาของพระเจ้านะคะ ชื่อของนาโอมีคือแปลว่าผาสุกนะคะ แต่นางเรียกว่าอย่าเรียกฉันว่าผาสุกเลย เพราะตอนนี้ฉันทุกข์ยากลำบาก ฉันหมดตัว เรียกฉันว่าความขมขื่นเถอะนะคะ แต่ในที่สุดแล้วพี่น้อง เมื่อพระเจ้าเรียกเราให้เราเป็นลูกของพระองค์ แล้วเป็นผู้ที่รับมรดกของพระองค์ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกว่าลูกนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่ระหว่างการล้มเหลว ไม่มีอะไรเลยที่จะสำแดงถึงพระสัญญาของพระเจ้า แต่พระเจ้าจะทำงานในพี่น้องนะคะ แล้วในที่สุดแล้ว ตัวตนใหม่ของเรา ผลของชีวิตใหม่ของเรามันจะเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ แต่นี่คืออาจจะเป็นระหว่างทางที่เรากำลังเผชิญอยู่ แต่ในท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็จะทำให้สำเร็จเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ